ดูความเป็นพ่อค้านะคะ ทำไมไม่ใส่รองเท้า ฮะ
ไม่รู้รองเท้าหายไปไหน
ทำไมไม่ใส่รองเท้ารองเท้าไปไหน
ไม่รู้เมื่อวานใส่ไปใส่น้ำถ้วยข้างในออกมามาวางไว้กลับเข้ามาจริงๆรองเท้าให้ตรงใส่มันเดิน เดินไปเที่ยวด้วยกันก็ไม่เออใช่กินกันวางได้แค่ครึ่งชั่วโมงไอ้วางได้แค่ห้านาทีห้าไปแล้ว
ตัวพี่อะแปะ
ก็เลยวันวันนี้ก็เลยใส่นี่เลยรองเท้านั่งดีที่สุดไม่อยากเท้านั่งหรือที่คู่ที่คู่ก็หายบางทีซื้อวันนึงก็หายซื้อสองวันก็หาย
สภาพ กินรองเท้ามั้งใส่รองเท้าเปลืองเปลืองซื้อรองเท้ามาเท่าไหร่นะ
หกสิบห้าบาท
เท่าไหร่นะ
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาท
แก๊ปมา
เต็มพี่เต็มพี่เต็มพี่เต็มมานี่นะเมื่อกี้ให้ไปซื้อรองเท้ามาคู่เท่าไหร่เนี่ย
หกสิบห้าบาท
ซื้อรองเท้าไม่เคยเกินร้อยเลยแล้วมันจะทนไหม
โอ้โหคู่ละร้อย ใส่ก็ขาดหมด ไม่มีคู่ไม่มีรองเท้าคู่ไหนอะที่จะทนผมได้เพราะผมใส่สมบุกสมบันเข้าลงเข้าไล่ผมก็ใส่หมดคู่ละร้อยคู่ละสองร้อยผมก็ใส่เข้าไล่หมด
หก
ไม่มีเรื่อง
หกสิบห้าบาทหกสิบห้าบาทยังไม่ได้ขาดนะ ชอบใส่ไปทิ้ง ใช่ไหม
มันไม่ได้ทิ้ง
ไม่ต้องไม่ได้ทิ้งหรอกหนูเห็นพีหลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้ว
ไม่รู้ว่า มันไม่ได้ทิ้งหรอก แต่ไม่รู้ว่าไปวางไปทอดวางไม่รู้ไปทอดตรงไหนไม่รู้
เออ ก็นั่นแหละหกสิบห้าบาทนั่นแหละดีแล้ว ซื้อรองเท้าหกสิบห้าบาทพอ
แฟน แฟนก็บ่นประจำแบบซื้อคู่ร้อยสองร้อยให้ก็ให้หมด
เออสภาพ
ไม่มีเรื่อง งั้นก็เอาคู่ละสี่สิบห้าสิบก็พอแล้ว
จะต่อไปถ้าหกสิบห้าบาทหายบ่อยอีกนะก็จะเป็นรองเท้าหนังไว้
อืมใส่เท้านั่งอะไรนั่งแล้วก็ต่อไปแฟนบอกว่า ถ้าเกิดให้ก็ให้ใส่เท้านั่งแหละ นั่งแท้ด้วยไม่ใช่นั่งเทียม ดีสุดเลย จะได้ไม่ต้องให้ไปแล้ว
เออขายของในวันละตั้งหลายพัน ใช้ตังค์วันละร้อยในพี่ลองในพี่ลองเอากระเป๋าตังค์พี่มาเปิดโชว์ดิ เอาโชว์เลยตอนนี้เลย มีตังค์กี่กี่บาท
ค่ายคอกนะครับค่ายวันหนึ่งอะได้ตั้งหลายพัน แต่ดูสิดูที่เมียให้ใช้ดูที่เนี่ยดูเนี่ย เนี่ยบาทหนึ่งก็ไม่มีเนี่ย เนี่ย มีแต่มีแต่เนี่ย มีแต่หกเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีแต่หกหกล้านเนี่ย แต่ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
แล้วแล้วเกิดถูกให้ใคร
ฮะ ไม่ให้อย่าเก็บไปซื้อรองเท้าอย่างเดียวเลย
ถูกให้ใคร
จะเก็บไปซื้อรองเท้าอย่างเดียวเลย เขาเป็นคนที่ว่าชอบแต่งเท้าแล้วก็รู้ว่าไปทอดทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้เขาให้บ่อยแฟนเขาบ่น
เออ นู่นละเซ็งกับพี่มากเลยเวลาพี่แบบเดินทอดรองเท้าในตลาดอ่ะ ไม่อายเหรอ่ะ
อืมไม่อายหรอกไอ้ที่ไม่อายแบบมันไม่รู้จะไปเอาที่ไหนใส่ก็ต้องเดินไปอย่างนั้นแหละมันคงไม่ค้ามองเขาก็มองกันไอ้เราก็ถามว่าอายไหมอาย แต่ก็ต้องทำหน้าด้านไปนั่นแหละ
เหรอเออสบาย.